สวัสดีครับ FC แฟนคลับ Captain MUAL2027 วันนี้กัปตันมวลจะเอาเครื่องบินแบบ Airbus A350 900 ของสายการบิน Thai Virtual Pilots นะครับ เดินทางจากท่าอากาศยาน นานาชาติดอนเมือง ไปลงที่แม่ฮ่องสอน FC คิดว่าจะรอดไหมครับ เดี๋ยวมารอรับชมกันเลยนะครับ ว่าจะรอดหรือจะร่วง วันนี้ผมจะใช้รันเวย์ 03 ขวานะครับ ในการวิ่งขึ้นจากท่าอากาศยานดอนเมือง พร้อมไหมครับ ถ้าท่านผู้โดยสารพร้อม กัปตันพร้อม ไปกันได้ครับ เริ่มออกเดินทางจากดอนเมืองณเวลานี้นะครับ วันนี้ดอนเมืองก็อากาศดี ซ้ายมือนี้จะเป็นสนามกอล์ฟของกองทัพอากาศ มีแห่งเดียวในโลก ที่มีสนามกอล์ฟอยู่กลางรันเวย์วันนี้อากาศที่ดอนเมืองก็ค่อนข้างดีครับโอ้แต่ข้างบนเมฆดำทะมึนมาเลย เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายครับ บริเวณนี้ก็คือเซียรังสิตด้านซ้ายมือเนี่ยเดอะมอลล์เก่า เห็นไหมครับ โรงแรมแอร์พอร์ตใช่ไหมโรงแรมนี้ หรืออมรี ผมไม่แน่ใจนะ มีเซียรังสิตอยู่ด้านล่างครับ
Bem-vindos a bordo. A sua segurança, conforto e pontualidade desse voo são muito importantes para nós.
PA ผมพูดภาษาฝรั่งเศสฟังไม่รู้เรื่อง
Para que tudo seja feito o mais rapidamente possível, pedimos que coloquem as bagagens de pequenas dimensões sob o assento e à sua frente, incluindo mochilas e sacolas com bebidas alcoólicas,
ดูวิว ทิวทัศน์ แถวกรุงเทพก่อนนะ
exceto se estiverem sentados nas primeiras.
แถวรังสิต ปทุมครับ
Para que tudo seja feito o mais rapidamente possível,
บ้าน FC อยู่แถวๆนี้กันบ้างไหมเนี่ย
pedimos que coloquem as bagagens de pequenas dimensões sob o assento à sua frente, incluindo mochilas e sacolas com bebidas alcoólicas, exceto se estiverem sentados nas primeiras fileiras de cada cabine ou em fileiras com acesso às saídas de emergência. A bagagem restante deve ser guardada nos compartimentos superiores.
มี สนามกอล์ฟด้วย ด้านซ้ายมือของเรา ประเทศไทยก็สวยนะครับ นี่เห็นไหมเมฆสวยงามมาก เดี๋ยวไปเจอกันที่แม่ฮ่องสอนครับ ขณะนี้เครื่องบินเราก็กำลังลดระดับนะครับ เพื่อจะไปลงที่ท่าอากาศยานแม่ฮ่องสอน เมฆวันนี้ขาวมาก แต่ก็ทัศนวิสัยดีครับที่แม่ฮ่องสอนมากกว่า 10 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับท่านผู้โดยสารปลอดภัยแน่นอนขณะนี้เครื่อง Thai Virtual ของเรานะครับกำลังเตรียมการล่อนลงที่สนามบินแม่ฮ่องสอนครับ อากาศก็ถือว่าไม่เลวเกินไปนะ สามารถมองเห็นทัศนวิสัยได้ดีมาก เพราะฉะนั้นกัปตันก็สามารถนำเครื่อง A350 มาลุ้นกันครับว่าจะลงได้ไหม ที่ท่าอากาศยานแม่ฮ่องสอน นครหมอกขาวแห่งนี้นะครับ เลี้ยวเข้ามาแล้ว สวยงามสง่างามมาก มาลุ้นกันครับว่า A350 เราจะลงที่แม่ฮ่องสอนได้ไหม มาแล้วครับ A350 ของ Thai Virtual Pilots ของเรา โดยกัปตันมวล 2027 นะครับ นำเครื่อง A350 มาลงที่แม่ฮ่องสอนนครหมอกขาว วันนี้ไม่ค่อยมีหมอกเท่าไหร่ ก็เลยน่าจะลงง่ายนะครับ มารับชมกันว่าจะ landing แบบนุ่มนวลชวนฝันไหม โอ้โห สุดยอดครับวันนี้ กัปตันมวลลงด้วยความนุ่มนวลชวนฝัน เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กัปตันมวลขอบคุณนะครับสำหรับเสียงปรบไม้ปรบมือ กัปตันก็จะแท็กซี่เครื่องไปจอดที่สนามบินนะครับ เครื่องเราใหญ่มาก ไม่น่าเชื่อว่าจะลงได้นะ โชคดีที่วันนี้มันไม่มีหมอกหนาแล้วก็เมฆลอยสูงหน่อย ทำให้ทัศนวิสัยในการมองดีขึ้น กัปตันก็เลยเอาตัวรอดได้นะครับ สนามบินแม่ฮ่องสอน โอเคครับ วันนี้กัปตันมวลได้นำ A350 มาถึงแม่ฮ่องสอนเป็นที่เรียบร้อยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม หากถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กัปตันมวลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ